ผมก็มีนี่รู้จักกันมาตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด หลัง สิบสี่ ตุลา วีเรียนที่รามคำแหงนะ แล้วก็ ทำวงดนตรีเพื่อชีวิตในยุคนั้นคือวงรวมค้อน ผมทำเพลงเพื่อชีวิตในยุคนั้นคือวงคุรุชน ก็มีโอกาสได้ ต่อสู้เพื่อพี่น้องผู้ที่เสียภาษีให้เรามีตึกเรียนมีอาจารย์มาสอนให้เราได้ ได้รับความรู้เยอะแยะ และพวกเราในช่วงนั้นก็เริ่มหันกลับไปรับใช้ผู้ที่เสียภาษีให้เรา ได้รับผลประโยชน์นั้น บทเพลงทั้งหลายที่เขียนขึ้นมาทั้งนวีนะ ก็มีหลายเพลงนางาก็ได้เล่าไปบ้าง มันมีเพลงหนึ่ง ที่นวีเขาเขียนเพลง สิ่งฝันในใจนี้นะฮะ ก็มีหลายคนหลายวงได้เอามาร้อง เพลงนี้เป็นเพลงที่ผมในยุคนั้นก็ยืมเพลงกันร้องนะ ผมก็ร้องของรวมค้อน รวมค้อนก็ร้องของคุรุชนร้องของกรรมชนร้องของคาราวานน่าจะน่าจะหมุนเวียนกันไปอย่างนั้น จนกระทั่งพวกเราเข้าป่ากันนะ วีก็ไปอยู่ทางสามจังหวัดผมก็ไปอยู่ทางติดชายแดนกัมพูชา กลับออกมาก็ได้มาก่อร่วม ร่วมร่วมโครงสร้างใหม่ ของสองวัยซึ่งกำลังโตเป็นสาวขึ้นมา ผมก็ทำหน้าที่เขียนเพลงให้กับ น้องๆนะ ด้วยคนหนึ่งก็คือเขียนเพลงสาวรำวงซึ่ง ซึ่งเพลงนี้นวีมีส่วนอย่างมากเพราะว่านวีจะเป็นตัวประสานงานจากนาซูมาถึงผม เพราะตอนนั้นนาซูช่วงผมเข้าป่านาซูก็ก็เรียนรามมาแหละแต่ว่า อยู่กันคนละทิศ นะฮะไม่ได้เจอกันหรอกจนกระทั่งออกจากป่ามาก็ได้มารู้จักกันอย่างลึกซึ้งกับนาซูเนี่ยโดยผ่านนวีมา ในในเรื่องของการเขียนเพลง ก่อนที่จะเป็นกระท้อนนะ แล้วแล้วผมเพลงสาวรำวงก็ได้ไปก่อที่บ้านนวีนั่นแหละ เพราะว่านาซูอยากได้เพลงชาชาชาเป็นเพลงตลาดให้กับ ให้กับน้องๆนะให้กับ น้องอ้อยได้ร้อง
ก็ มีเสกมีผมมีวีนะครับ ปั้นอยู่สองวงคือปั้นกระท้อน
กับสู้ๆ
แล้วก็สู้ๆนะครับ ถ้าไม่มีน้าสี่นาวินนาเสกกับนาวีก็ไม่มีไม่มีวันนี้นะครับ ก็ ก็ นี่คือเพื่อนที่ หันหลังพิงกันแล้วก็ลบ ถือว่าเป็นนักรบวัฒนธรรมนะครับก็ เพลงเด็กก็เป็นส่วนส่วนรากของ ของกระท้อนของซูซูก็ว่าได้นะครับเพลงเด็กสมวัยนะครับโดยเฉพาะสาวน้อยพายเรือนี่มาจากนวีนะครับล่องเรือไปในแม่น้ำมูลเด็กตกคุณเนี่ยนี่คือรากของคุณจำบึดนะครับคือรากของคนแข่งเรือนะครับ
เอาละค่ะย้อนรำลึกถึงสมัย ยี่สิบกว่าปีที่แล้วนะ ดูหน้าค่าตากันหน่อยซิคนไหนอายุใกล้เคียงกันบ้างหรือเปล่า เออ ไปไกลมากเลย ยังยังไม่แก่เลยทำไมรู้จักเพลงนี้ มาแล้ว อายุสิบห้าได้มาเป็นสาวรำวง มาใส่กระโปรง โอเคไฟสลัวมัวเหมือนคืนเดือนแรมอะไร อยู่บนฟ้อนและรำเราเกิดมา เป็นคนใต้ดำกระด่างกระดังดังเม็ดดินเม็ดทราย สาวน้อยใจกล้ามาเป็นสาวรำวง ตั้งปีทุกโกงรอมันคงจัดชา หากผู้จ้าขออย่ามากล้ำกายไม่เพียงพอได้อย่ามากไปนะพี่จ๋า โปรดมองฉันเป็นแค่เพียงหางตาใจเถิดนะ พาฉันรำวง มีผู้เฒ่ากำลังเฝ้ารอ ทั้งแม่และพ่อคอยเฝ้ารอใจคุณนุ่นส่ง จึงปล่อยลูกสาวที่รักมาเป็นสาวรำวง จึงปล่อยลูกสาวที่รักมาเป็นสาวรำวง โอ้โหเข้าใจแล้วว่า ยายสาวใจกล้า ขึ้นบนเวทีอ้าว หนุ่มใหญ่หนุ่มน้อยเข้ามาคงนวลอนงสามห้าโรงมาเป็นพ่อเป็นอะไร แต่งสีสันชีวิตชีวาคนบ้านใจ ชาวนาชาวไร่สุขใจในงานบุญ ท้องฟ้าสว่างยามรุ่งอรุณโนไทยเราเริ่มต้นใหม่ยามฟ้าราตรีเปลี่ยนเปลี่ยนไปตามน้ำใจไม่ดี ร้อยวันพันปีรักไม่ดีอยู่เสมอ จากคืนนี้คงต้องมีวันพบเจออ้าวทุกใครที่เบิกตาโบกมือ อำลา